ผมเป็นพิธีกรแน่นอนว่าสคริปต์ยาว 4-5 หน้าจำได้สบาย โอ้โหพี่เทปเนี้ยสคริปต์ยาวอ่ะไปทีละวรรคได้ปะ ผมเป็นนักแสดงแน่นอนว่าจะถ่ายกลางแจ้งหรือว่ายากแค่ไหน ผมก็ทนได้ ซีนนี้แดดแรงเกิน ร้อนชิบผมเป็นฟรีแลนซ์แน่นอนว่าผมรู้จักวางแผนการเงินและก็เรื่องภาษี ยิ่งคนวัยทำงานแบบเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นฟรีแลนซ์หรือทำงานประจำเรื่องภาษีถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆ กับประกันออมทรัพย์ตอนนี้นะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่น่าสนใจสำหรับใครนะครับที่กำลังมองหาประกันออมทรัพย์ที่จ่ายครั้งเดียวแล้วจบ คุ้มครองถึง 10 ปี หมดห่วงเรื่องชำระเบี้ยประกันทุกปีที่สำคัญนะลดหย่อนภาษีได้อีกด้วย กับ PhillipLife ประกันชีวิตครับ เขามีประกันออมทรัพย์ Max 10 One Extra ซึ่งเป็นการออมในรูปแบบประกันชีวิต จ่ายเบี้ยแค่ครั้งเดียวแล้วจบครับ คุ้มครองยาวไปเลย 10 ปี ออกแบบมาให้เงื่อนไขเข้าใจง่าย ไม่วุ่นวาย แต่อยากได้ความคุ้มค่า สามารถลดหย่อนภาษีได้สูงสุดนะ 100,000 บาท การันตีรับเงินคืนทุกปี สูงสุดปีละ 2.5% พอครบสัญญาก็รับเงินคืนก้อนใหญ่ไปเลย พูดง่ายๆนะครับ ถ้าเราจ่ายเบี้ยประกันไป 100,000 บาท เราจะได้ผลประโยชน์รวมถึง 22,500 บาท เท่ากับว่าเราจะได้เบี้ยประกันที่จ่ายทั้งหมดคืนเนี่ย 122,500 บาทเลยครับ ยังไม่หมดแค่นั้นนะ PhillipLife ประกันชีวิตยังคุ้มครองกรณีเสียชีวิตอีก 110% ตลอดสัญญาด้วยครับ สมัครง่ายมากครับ ไม่ต้องตรวจสุขภาพด้วยความที่เราจ่ายเบี้ยแค่ครั้งเดียว จบคุ้มครอง 10 ปี ไม่ต้องมาวุ่นวายจ่ายเบี้ยหลาย ๆ ปีให้ปวดหัวเลยครับ แถมเบี้ยนะ เริ่มต้นแค่ 5,000 บาท ซื้อและชำระเบี้ยผ่านช่องทางออนไลน์ได้ง่ายมาก ๆ จบได้เนี่ยภายใน 5 นาที ไม่ต้องไปที่สาขาให้เสียเวลาที่สำคัญ เขามีทางเลือกให้ด้วยนะครับ จะผ่อนสบายๆ 0% นานสูงสุด 12 เดือน หรือรับเป็น cashback คืนสูงสุด 100,000 บาท ส่วนตัวผมนะ มองว่า cashback ตอบโจทย์ทั้งสายมนุษย์เงินเดือนและฟรีแลนซ์อย่างผมนะครับ ถ้าใครที่ใช้สิทธิ์ลดหย่อนภาษีจนเต็มแล้วเนี่ย และยังมีเงินเหลืออยู่ ไม่รู้จะไปออมไว้ที่ไหน ลองดูประกันออมทรัพย์ที่เน้นเรื่องผลตอบแทนระยะสั้นครับ อย่างแบบ 5/1 จ่ายเบี้ยครั้งเดียวแล้วจบเหมือนกัน แถมได้ผลตอบแทนที่สูง ใครที่สนใจนะครับ สามารถเข้าไปดูรายละเอียดความคุ้มครองและเงื่อนไขของ PhillipLife ประกันชีวิตกันได้เลยครับ